นอกเหนือจากข่าวสด อัปเดตความเคลื่อนไหวข่าวแล้วนะคะ มาดูโมเมนต์เรื่องราวที่ผ่านมากันบ้างค่ะ มาจับสังเกต LISA ทำอะไรเธอมักมีชั้นเชิง ด้วยเสน่ห์ความเป็นเด็กไทย สุภาพอ่อนโยนและมารยาทงดงามนะคะ LISA LALISA บริบาล ไอคอนดังระดับโลกนะคะ ไม่เพียงแต่ได้รับความนิยมจากแฟนๆทั่วโลกเท่านั้น แต่ก็ยังกลายเป็นขวัญใจผู้ใหญ่และบุคคลสำคัญระดับโลกมากมายหลายวงการค่ะ เพราะเสน่ห์ความงามสุภาพเรียบร้อยความเป็นเด็กไทยที่สะท้อนออกมาผ่านกิริยามารยาทอันงดงาม โดยผ่านการไหว้แบบไทยทุกครั้งที่ได้พบเจอผู้ใหญ่ เสน่ห์แบบไทยๆแบบนี้ค่ะ ที่สร้างความประทับใจให้กับระดับนานาชาติ ความเป็นLISAยกมือขึ้นไหว้อย่างเกรงใจ น้ำเสียงสุภาพเรียบร้อย บุคลิกดูอบอุ่นยิ้มง่าย ทำให้LISAนั้นได้กลายเป็นผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดู ไม่พบว่าในงานระดับเอเชียเท่านั้น ยังรวมไปถึงยุโรปหรืออเมริกานะคะ วงการแฟชั่นระดับสูง รวมถึงผู้ใหญ่ในวงการสังคมชั้นสูง ต่างก็ชื่นชมในความอ่อนน้อมของLISA ซึ่งก็แตกต่างอย่างโดดเด่นนะคะ ในเวทีโลกที่เต็มไปด้วยคนดังมากมาย เมื่อLISAเจอกับแอนนาวินทัวร์ตำนานแห่งแฟชั่น เธอคนนี้เรามักจะได้เห็นเธอนั่งนิ่งๆ สวยๆ เชิดเชิดสไตล์มาดาม ผู้ใหญ่มีอิทธิพลนิตยสารแฟชั่นระดับโลก บรรณาธิการและผู้ทรงอิทธิพลในโลกของแฟชั่น ซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของความเฉียบขาด แหลมคมนะคะ สายตาที่เลือกคนไม่ผิด แต่LISAกลับกลายเป็นหนึ่งในศิลปินที่แอนนาวินทัวร์นั้นให้เกียรตินะคะ แล้วก็ให้ความสนใจทุกครั้งที่เจอกันในงานแฟชั่นโชว์ค่ะ ด้วยความที่สุภาพเรียบร้อยความเป็นไทยนะคะทำให้LISAนั้นได้กลายเป็นคนที่แอนนาวินทัวร์ไว้วางใจค่ะ แล้วก็เอ็นดูสุดๆ กับความมีชั้นเชิงนะคะ ได้นั่งข้างกันค่ะ เรื่องนี้ได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกนะคะ เมื่อเราได้มานั่งข้างกันไม่ใช่แค่ว่าเราจะนั่งปุ๊บเราจะทักทายกันปั๊บแต่นะคะด้วยความที่LISAก็หาจังหวะมองซ้ายมองขวานะคะ เพื่อที่จะมาสบตากันพอดีแล้วก็ยิ้มก่อนค่ะ แต่ด้วยความที่LISAคือยิ้มก่อนเลยนะคะ ทางแอนนาวินทัวร์ก็อ่าด้วยความที่อาจจะมองเห็นบ้างหรือไม่เห็นบ้างก็ไม่เป็นไรด้วยความที่ยิ้มนะคะ แต่ด้วยความที่แอนนาวินทัวร์ก็สบตาLISAพอดีทำให้ทั้งสองนั้นได้สบตากันแล้วก็ได้ปิ๊งกันนะคะ แล้วก็ได้ say hello กันก็ได้จับมือกัน ในส่วนของแอนนาวินทัวร์นั้นเธอก็ยังแนะนำLISAค่ะ ให้กับเพื่อนเธอนั้นได้รู้จักอีกด้วยละค่ะ เมื่อLISAได้เจอกับ ซี อี โอ คริสตอฟบาบินแห่ง bvlgari และภรรยาของเขานะคะ ทุกๆครั้งเราจะได้เห็นว่า ซี อี โอ คริสตอฟบาบินแห่ง bvlgari นั้น รักแล้วก็เอ็นดูน้องLISAมากๆค่ะ แบบมากที่สุด ลงบนโซเชียลมีเดียนะคะ แสดงความรักแสดงความยินดี เมื่อLISAได้รับรางวัล หรือไปร่วมออกงานปรากฏตัวที่ใดก็ตามค่ะ มักจะได้ยินคำพูดคำชื่นชมLISAอยู่บ่อยครั้งนะคะ ทุกครั้งที่ได้ร่วมออกงานกับแบรนด์ค่ะ เราจะได้เห็นว่า feel อารมณ์เหมือนพ่อลูกคุยกันอย่างสนุกสนานนะคะ มีดีลงานหน้ากล้องกันเลยทีเดียวนะคะ กับความให้ลูกสาวขายของ present เครื่องเพชรหน่อยอะไรประมาณนี้ เมื่อได้เจอกับภรรยาคริสตอฟบาบินนะคะ ก็น่ารักอบอุ่น นั่งฟังผู้ใหญ่พูดคุยกันนะคะ อย่างตั้งใจให้ความสำคัญกับผู้ใหญ่ทุกประโยคที่สนทนากัน เมื่อลิซ่าได้เจอกับบริจิตมาครงสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของฝรั่งเศสค่ะ ลิซ่านะคะมักจะถูกสื่อฝรั่งเศสได้พูดถึงในฐานะศิลปินเอเชียนะคะที่ได้รับการยอมรับเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะในฐานะศิลปินชื่อดังระดับโลก โดยบุคลิกสุภาพเรียบร้อย การสื่อสารกับผู้อื่นนะคะในการเคารพผู้อื่น ก็ทำให้ลิซ่านั้นได้กลายเป็นภาพลักษณ์ที่ผู้ใหญ่หลายคนในยุโรปนั้นต่างก็ชื่นชมน้องลิซ่าค่ะ ก็ได้เจอกับบริจิตมาครงนะคะหลายครั้งแล้วค่ะ เราก็จะได้เห็นครั้งแรกที่ได้เจอกันนะคะ กับการแสดงคอนเสิร์ตงานกุศลที่ผ่านมาค่ะ สตรีหมายเลขหนึ่งก็ยืนไม่ห่างน้องลิซ่ากันเลยทีเดียวนะคะ feel แบบกอดแนบชิดกางร่มด้วยกันนะคะน้องลิซ่าก็ยืนให้ผู้ใหญ่ได้เดินนำก่อนขึ้นเวทีเลยได้ว่าก็มีหลายๆโมเมนต์ที่ทางบริจิตมาครงได้น่ารักอบอุ่นกับลิซ่าเป็นอย่างมากเลยละค่ะเมื่อลิซ่าได้เจอกับเฮเลนเมอร์ชิเออร์ Arnault นะคะ ก็มีหลายโมเมนต์ที่ชวนใจฟูทุกครั้งไปค่ะ ที่ร่วมออกงานกับแบรนด์ในเครือ lvmh เฮเลนเมอร์ชิเออร์ก็เป็นภรรยาของเบอร์นาร์ด Arnault ค่ะ ทุกครั้งที่ได้เจอกันคือได้เจอกับผู้บริหารระดับสูงของ lvmh นะคะ รวมถึงครอบครัวของเขาค่ะ ต่างก็ได้รับการตอบรับลิซ่าอย่างอบอุ่นและจริงใจนะคะ เพราะลิซ่านั้นก็ถือว่าแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนมีวินัยความเป็นมืออาชีพค่ะ เราก็จะได้เห็นการแสดงความอ่อนโยนแบบไทยๆนะคะทำให้ผู้คนทั่วโลกนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับโลกมองถึงความน่ารักและความเอ็นดูนะคะ รวมไปถึงภรรยาของผู้บริหารระดับสูงหลายคนก็ยังพูดถึงลิซ่าค่ะ เราก็จะได้เห็นว่าผู้ใหญ่นี่คือตกหลุมรักหนักมากเลยละค่ะ ซึ่งลิซ่าเองก็ยังได้เข้าร่วมแล้วก็ให้กำลังใจทางเฮเลนโมชเออร์ Arnault นะคะ ขณะที่ของเอ่อเธอนั้นได้แสดงเทศกาลนานาชาติของ Classic Bridge นะคะในวันที่ แปด พฤษภาคมที่กรุงโซลผ่านมาค่ะ ก็มอบช่อดอกไม้ช่อโตให้กับเธอด้วยละค่ะ เมื่อลิซ่าเจอกับเบอร์นาร์ด Arnault ผู้บริหารและ ซี อี โอ หัวเรือใหญ่แห่ง lvmh นะคะ เบอร์นาร์ด Arnault ก็ยังรู้สึกประหลาดใจกับความมีอิทธิพลระดับสูงต่อลิซ่าเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ตามคลิปคือน่ารักอบอุ่นเป็นที่สุดนะคะ ไม่เพียงแต่เบอร์นาร์ด Arnault เท่านั้นค่ะ ยังรวมไปถึงภรรยาของเขาเองก็หลงรักลิซ่าเช่นเดียวกัน ลิซ่าก็ยังคงครองใจตระกูล Arnault นะคะ ทั้งภรรยาของอเล็กซอง Arnault นะคะกิยูโอ Arnault ค่ะ ก็โมเมนต์ต่างๆ เธอก็ได้รักแล้วก็เอ็นดูลิซ่ามากๆเลยล่ะค่ะ ขยันมากดไลค์ให้กับน้องลิซ่า แสดงความคิดเห็นผ่านโพสต์รูปภาพ พร้อมทางลิซ่าเองก็ยังได้ใช้กระเป๋าของแบรนด์เธอเองนะคะ ขณะที่ไปดินเนอร์กับคุณแม่จิตทิพย์ที่กรุงเทพค่ะ เธอยังคงได้แชร์โพสต์ของลิซ่าลงบน ไอ จี Story อีกด้วยล่ะค่ะโดนใจทั้งทายาท lvmh ขนาดนี้นะคะ ใจฟู สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ กับความอ่อนน้อมถ่อมตนของน้องลิซ่า ผู้หลักผู้ใหญ่รักเอ็นดูหนักมากเลยล่ะค่ะ เช่นเคยที่ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า